ที่บ้านก็ล้มเหมือนกัน
อืม
ล้มตอนการอายุประมาณสิบแปด
อืม
สิบเก้า
อืม
ตอนนั้นปีหนึ่งล้มเลย ที่บ้านล้มบ้านไม่มีเหลือไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว การมี choice ว่าจะกลับมาเมืองไทย ซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง หรือว่าทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่เมืองนอก การเลือกที่จะสำเร็จ
อื
อืม
ม
เลือก
การก็เลยทำงาน ทำงานตอนนั้นนะบอกตรงๆว่า ตื่นมาตอนเช้าเนี่ย ตอนเริ่มเริ่มแรกทำงานร้านอาหารร้านหนึ่ง เขาก็ให้แค่สองสองวัน สองวันเสร็จเราไม่พอ เพราะที่บ้านล้ม หางานเพิ่ม หาร้านอาหารอีกร้านหนึ่ง ได้อีกสองวัน อีกร้านหนึ่งก็ได้เพิ่มอีกสองวัน
อืม
สรุปคือการทำงานอยู่เนี่ยสามสี่ประมาณสี่ล้าน เพราะตรงนี้ลดนันหนึ่งตรงนั้นเพิ่มอีกอันหนึ่งสี่ล้าน ตลอดตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เอ่อถึงปีสามเดี๋ยวจะปีสี่จะเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ปีหนึ่งถึงปีสามทำงานนี่ตั้งแต่สี่โมงเข้างานปั๊บเลิกประมาณห้าทุ่มขับรถตอนนั้นอยู่บ้านเพื่อนต้องใช้เวลาขับรถประมาณชั่วโมงครึ่งขึ้นไปบนเขาเพราะอยู่ฟรี ตอนเช้าก็ลงมาเหมือนเดิม ลงเต็มที่ยี่สิบกว่าหน่วยกิตเพราะเป็น engineer ไม่ว่าเราจะลงมากน้อยแค่ไหนราคามันเท่ากัน
อืม
เพราะฉะนั้นลงให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ต้องขอใบอนุญาตอาจารย์ด้วยนะว่าต้องลงให้ได้ เราก็ต้องทำงานทำอย่างเงี้ยคิดดูเช้าเป็นอย่างเงี้ยตื่นมาปั๊บตื่นมาตีสี่อ่านหนังสือ ประมาณเจ็ดโมงเช้าขับรถออกไปชั่วโมงสองชั่วโมง ไปถึงโรงเรียนเรียนเสร็จปั๊บเตรียมต่อที่ทำงานห้าทุ่ม บางคืนต้องทำแลบต่อ เป็นอย่างนี้อยู่สามปีครึ่ง คือทุกสิ่งทุกอย่างที่กลัวที่บอกว่ากลัวคือ กลัวจน
อืม
กลัวว่าจะทำให้พ่อแม่ไม่สนใจไม่ไม่ภูมิใจ กลัวว่าคนจะบอกว่าเราทำแล้วไม่สำเร็จ
อืม
เพราะทุกคนรอบข้างบอกตั้งแต่แรกแล้วจะไปเหรอบ้านไม่มีเงิน พูดอย่างเงี้ย คือแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบเข้ามาหมด กลัวแต่ต้องทำอ่ะ ถ้าเราไม่ทำเราไม่มีไม่มี
กลัวแต่กล้า
นั่นก็เลยแบบ อย่างที่บอกว่าการปีนหน้าผา การกลัวความสูง
อืม
เพราะปีนเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้แบบ มันเผชิญกับมันทุกวันน่ะ จนมันกลายเป็นธรรมชาติว่าเราต้องยอมรับ ถ้าเกิดเราไม่กลัวแสดงว่าเราไม่จริงใจ ถ้าเกิดทำอะไรแบบเราไม่สนใจเลยอ่ะ เราก็ไม่แคร์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คือแบบ การก็เลยว่าทุกวันนี้ที่การดำเนินชีวิตอ่ะ การเอาตรงนั้นอ่ะ สิ่งที่เป็นลบๆของการอ่ะ การมาผลักให้การทำ
อืม
ก็คือเป็นเขาเรียกนะเป็น aim ส่วน internal driven เนาะ
ใช่ใช่มันมันต้องคนเรามันจะต้องมี drive อะแล้วตอนนั้น driven มากเลยตอนตอนปีสี่อะ การมี choice ว่า ตอนนั้นที่เรียนอยู่ที่อเมริกา จบมาเนี่ยจะต้องทำงานที่อเมริกาให้ได้ เพราะกลับมาเมืองไทยไม่รู้จะทำอะไร แต่ก่อนที่จะทำงานได้เนี่ยอาจารย์บอกว่า you ต้องหางาน ให้เหมือนกับแบบไปทำงานไป internship อะจะได้มีประสบการณ์ใส่ในเรซูเม่แล้วก็ได้จบมันจะได้งานทำถ้าไปทำ internship งานร้านอาหารการก็จะไม่มี ไม่มีงานร้านอาหาร ไม่รู้จะจ่ายค่าเทอมยังไง ใช้ credit card สามหมื่นเหรียญจบมาเป็นหนี้ credit card จบมามีเงินอยู่ในกระเป๋ายี่สิบเหรียญ วันสุดท้ายตอนนั้นจบ ตอนเรียนอะเรียนเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่มันจะมีเป็น lease เป็นเป็นปีใช่ไหมแชร์อยู่กับเพื่อน ขับรถออกมาจะไปนอนกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ซีแอตเทิล เพราะว่าตอนนั้นมีงานออกมานะได้งานสมัครงานไปสี่ห้าแห่งเนี้ยได้หมดเลย แต่เงินมันให้น้อยไม่เอา เราว่าเราจะต้องได้มากกว่านั้น รู้ว่าเขากำลังกดค่าแรงไม่เอา จำได้ว่าทุกอย่างมันอยู่ในรถหมดเลย ของทุกอย่างคือขับเนี่ย ไอ้ที่นั่งคนขับที่เหลือเนี่ย กระเป๋าหม้อไมโครเวฟเสื้อผ้า ทุกอย่างอยู่ในรถหมดอะขับรถ แม่โทรมานึกภาพดูนะแม่โทรมา เป็นไงมั่งลูก สบายครับแม่สบายดีทุกอย่าง ทั้งรู้ว่าในกระเป๋ามียี่สิบเหรียญ max ไปหมดแล้ว credit card ทุกอย่าง แล้วก็แบบพอคุยกับแม่เสร็จร้องไห้อะ คิดดูนึกสภาพตัวเองว่ากำลังขับรถอยู่ไม่มีอะไรงานก็ไม่มีแม่งทำไมกูโง่ไม่รับงานวะรับไปก่อนเราค่อยออกก็ได้แต่แบบ
อืม
ใจมันแบบไม่ได้อะ มันต้องมีงานที่ได้ดีกว่านี้ ขับออกมาปั๊บ แล้วพอได้ ขับออกไปได้แป๊บหนึ่งมีโทรศัพท์เข้าบอกว่า Intel ชวนให้มาสัมภาษณ์ที่ซานดิเอโก
อืม
เราก็บอกว่าตอนนี้กำลังขับรถอยู่ตอนนี้อยู่ที่ แอล เอ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาส่งตั๋วไปให้
อืม
เราก็โอเคส่งตั๋วบอกเขาค่าโรงแรมอยู่ออกให้ใช่ไหมแล้วก็ค่านี้ค่านี้ค่านี้บอกโอเค คือเป็นคนที่แบบ I know what I want อะแล้วก็แบบ จะไม่บอกว่าแบบ ถ้าเกิด you ให้มาแสดงว่าถ้าเกิดตอนแรกบอกมาแล้ว you บอกว่า you ก็ต้องจ่ายค่าโรงแรมค่านี้เอง you ไม่จริงใจ ถ้า you serious จริงๆ you ออกให้หมด
อืม
ก็เลยบินไป แล้วเขาก็ออกให้ทุกอย่าง แล้วพอตอนตรงนั้นอะ มีโทรมีมีเขาก็ ไม่ได้งานนะ ไปแล้วก็ไม่ได้งานตรงนั้น แล้วก็กำลังจะกลับมาก็ขับรถกลับมา แอล เอ แล้วก็จะขับไปต่อซีแอตเทิลใหม่ ระหว่างที่ขับไปเนี่ยได้โทรศัพท์เข้า บริษัทเก่าที่ลืมไปแล้วว่าไปสมัครไว้ โทรมาแล้วให้เงินตามที่ต้องการเป๊ะเลยนะ เป๊ะเลย แต่วินาทีแรกบอกเดี๋ยวนะขอคิดดูก่อน
แอน
เขาบอกว่าถ้าเขาให้เงินตรงนี้นะ แสดงว่าเอาได้มากกว่านี้อีก
อืม
อ่าอ่าอ่าใช่
มั่นคงในเป้าหมายมากอืม
แล้วก็บอกเลยนะ demand เลยว่าจะต้องการอะไร ไม่ได้สนับสนุนว่าว่าทุกคนน่าจะเป็นอย่างนี้นะ แต่เพียงแต่ว่าพอผมต้องการอะไรอ่ะ ผมจะรู้ว่าอะไรเหมาะไม่เหมาะ
อืม
ก็รู้ว่า ก็บอกว่าเดี๋ยวกำลังเจรจากับที่อื่นด้วย โทรกลับไปอีกสองวัน ในหัวตอนนั้นก็แบบ จะเอาเท่าไหร่ทำอะไรไม่ให้น่าเกลียดจะยังไง
แต่มีเงินยี่สิบดอล
ยี่สิบดอลลาร์ตอนนั้นสบายใจแล้วไงยังไงเขาก็จ้างแล้วแสดงว่าหาได้อีก ก็เลยแบบโทรโทรไปบอกเขาบอกจะเอาเงินแค่นี้ ขอวันหยุดแค่นี้ แต่ขอเริ่มวันนี้นะ
เหมือนเป็นต่อเลยเนาะเหมือนเป็นต่อ
คุณเห็นคุณเห็นตรงนี้นะมันเรื่องเดียวกันเลยนะมันคือ faith ของชีวิตอ่ะ
คือบอกใช่
มันคือ faith ของชีวิตอ่ะคุณต้องศรัทธาในตรงนี้เลยอ่ะ
ใช่สไตล์ตัวเองมากเขาบอกกับตัวเองว่าตัวเองมีประสิทธิภาพมากเลยนะ
คุณต้องเชื่อ
ทำงานมาเพื่อนฝรั่งด้วยกันเนี่ย มันไม่ทำงานเลยนะ ผมยัง top ในห้องได้เลย
อืม
อืม
กลับมาบ้านนะไปไปแลบมาถึงตีสองตีสามกลับมาปั๊บ เขาปาร์ตี้อยู่อ่ะ
อืม
เราแบบ โคตรเหนื่อยเลยอ่ะแม่งกินเหล้าโยนของลงข้างล่างกันอ่ะแล้วแบบ อยากปาร์ตี้อย่างเขามั่งอ่ะ ก็เลยทำวันศุกร์กับวันเสาร์ตอนเลิกงาน ทุกวันศุกร์วันเสาร์เลิกงานเสร็จเอาชุดมาเปลี่ยนเที่ยว Club ทั่วซานต้าเลย ทุกวันศุกร์กันเสาร์กันจนถึงตีสอง วันเสาร์นี่ตื่นมากันวันศุกร์ปั๊บ ทำงานตั้งแต่สี่โมงสี่โมงเสร็จห้าทุ่มห้าทุ่มเสร็จปั๊บเข้าห้องน้ำหลังในครัว ปั๊บเช็ดเช็ดทาจักแร้ฉีดน้ำหอมลุย ถึงตีสองกลับบ้าน ต้องให้คุ้มตื่นมาวันรุ่งขึ้นทำงานต่อสิบโมงเช้าจนถึงเกือบเที่ยงคืน เที่ยวต่อ เป็นอย่างเงี้ยมาตลอด แล้วก็แบบพออยู่ได้งานตอนนั้นที่ได้งานไปอ่ะที่ได้อย่างที่ต้องการอ่ะ พอมันได้แล้วเพราะตอนนั้นทำเพราะอยากได้เงินใช่ป่ะ พออยู่ในเมืองเดิมอ่ะเราลืมคิดไปว่าแม่งอยู่มาสี่ปีแล้วกูเที่ยวหมดทุกที่แล้วอ่ะ คือแบบทุกที่ทุกซอกทุกมุมเห็นมาหมดแล้วมันไม่มีอะไรจะเห็นแล้วมันน่าเบื่อ ได้แต่เงิน งานมันก็โอเค ไม่รู้จะทำอะไรไม่อยากอยู่ละ ย้ายไปซานฟราน แต่ตอนนั้นมันแบบโชคมันดีอ่ะ .com มันกำลังแบบบูมมากเลยแค่เอาเรซูเม่ขึ้นออนไลน์อ่ะวันรุ่งขึ้นได้โทรศัพท์โทรเข้ามา
อืม
ใส่ออนไลน์ไปวันพุธ วันพฤหัสโทรเข้ามาวันศุกร์ก็ส่งตั๋วเครื่องบินไปให้ขึ้นไปสัมภาษณ์วันศุกร์วันจันทร์ได้งาน วันอังคารขอออก แต่ก็คือในหัวที่จะมี goal หมดแล้วนะว่าจะทำอะไรอ่ะ
อืม
ก่อนจะทำงานอันแรกอ่ะ นอกจากเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องเนี้ยขอวันหยุดบอกว่าเราขอเริ่มวันนี้นะ เพราะอยากจะไปเจอกับแม่ก็ไปหาแม่ แล้วก็ตอนที่ไปทำงานย้ายไปซานฟราน บอกตัวเองว่าต้องไปเที่ยวยุโรปตอนจบ จบมาจะต้องไปอยู่ยุโรปสักเดือนหนึ่ง บอกเขาว่านี่ซื้อตั๋วแล้วนะ ไปยุโรปช่วงนี้กับช่วงนี้ ทั้งๆที่ไม่ได้ยังไม่ซื้อตั๋วแต่แบบบอกไว้ก่อนอยู่จะได้ไม่ไม่มาไงตอนที่เริ่มงาน
อืม
ก็เลย ทำอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปทำ volunteer
อืม
แต่ปีแรกจ่ายหนี้หมดเลยนะสามหมื่นกว่าเหรียญนะ
อืม
คือแบบ ทุกอย่างเสร็จ
อืม
อืม
แล้วตอนที่ไปช่วยประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยคิดอะไรคือทำไมถึงอยากไปช่วยเขาหรือว่า
ตอนนั้นจริงๆแล้วไปไปมามาอเมริกากับออสเตรเลียนะเอ้ยอเมริกากับสิงคโปร์แล้วก็ออสเตรเลียช่วงนั้นนะ แต่คือ
คือชอบคนผิวสีด้วยกันหรือว่ายังไง
คือคือเดี๋ยวก่อน
เหมือนกับ
คือบ้านบ้านพี่โยอยู่ใกล้โอบามาไง
อ๋อ
ตอนที่ได้ประธานาธิบดีโทรไป congratulation ค่ะ
ชอบ
ดีดีใจที่สีเดียวกันได้ขึ้นเป็นประธานาธิบดี
ชอบความคิดเขามาก เทียบกับบุชรู้สึกว่าบุชทำให้ประเทศอเมริกาแย่ลงไปพอสมควร
แย่มาก
ต้องซีเรียสเราสามารถกินได้
เอ่อ แต่ก็ลืมไปว่า เขาก็คือนักการเมือง
อืม
ชอบตรงคิดว่าเขาเป็น professor มาก่อนเขามีไอเดียเขามีอะไรเงี้ย
พี่จอน
เออ
ตอนที่เขามาเป็นแล้วเนี่ยรู้สึกผิดหวังนิดหน่อย ในบางอย่างที่เขาทำไป
อ๋อ
บางอย่างที่เขาไม่ได้ทำมากกว่าที่เขาทำไป เพราะตอนที่พูดเนี่ยทุกคนจะพูดหมดเลยอยากทำโน่นอยากทำนี่อยากทำนั่นเราก็แบบเคลิ้มตามใช่ป่ะบุชมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยบุชพูดไปก็งี่เง่าโอบามานี่พูดแบบโอ้โห inspiring มากเลย เราทำเพื่อส่วนรวมแล้วเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยทุกอย่างมาช่วยกันเราก็แบบ สามัคคีก็เลยแบบ ส่งหนังสือของโอบามาไปให้เพื่อนด้วยนะ
อืม
ให้พ่ออ่านด้วยอะ
อืม
ยังยังอ่านไม่จบเลยครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านยากนิดนึง อ่านอยู่ตลอดเลย
แม่เจ้า
คือแบบ
โอ
คือแบ้บศรัทธาเขามากอะอยากให้ประเทศเปลี่ยนเพราะเชื่อมั่นในอเมริกามาก
อืม
เคยฟังตอนที่เขาพูดที่ เอ ส เอ อาริโซนาอยู่เนาะโอ้โห มีพลังมาก
คือแบบพลังมันเยอะมากแล้วอเมริกาเปลี่ยนจากตรงนั้นไงว่า ทุกคนอยากจะเห็นอเมริกาเปลี่ยน แล้วผมอยู่ที่นั่น ผมไม่ได้คิดว่าผมเป็นคนไทยหรือคนอเมริกันคนออสเตรเลียคนสิงคโปร์ผมเป็น citizen ของโลก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรอะไรเพื่อส่วนรวมเนี่ยมันผลกระทบหมดเลย เราไม่ได้ทำแค่แค่ครอบครัวเราเราไม่ได้ทำแค่ประเทศเรา ทุกอย่างมันคล้องกันหมด ก็เลยคิดว่าโอบามาจะสามารถช่วยโลกได้อย่างนั้นผมก็เลยศรัทธาเขามาก พอคนเราไปอยู่จุดๆนั้นน่ะ บางอย่างที่เขาอยากจะทำเขาทำไม่ได้
อืม
เพราะมันมีนักการมันเล่นการเมืองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องให้เวลาเขา แต่เขาเข้าใจว่าเขาทำได้เฉพาะที่เขาทำได้ไปตอนนี้ แต่อยากให้เขาทำมากกว่านี้